เฮ้ย มันหนีไปทัน จุดประทัดเสร็จยังเสร็จยังครับ นะฮะ นี่ฮะเมื่อกี้ ไปไม่ได้กลัวประทัด ขอกินนะครับมันมีอะไรบ้าง
แม่แม่แม่โอ้โอ้
แม่แม่เวอร์อะไรครับนี่ครับอันนี้คืออะไรครับปลา
ปลา
ปลาอะไรทอดครับ
ปลากระพง
พ่อปลาไว้ไหม
ปลากระพงทอด
ฮะ
เอาปลาไว้ไหม
ปลาปลาไม่เอาไว้อะเอานิดหน่อยหนูว่าไปทานกันสิ
เอากุ้งไว้ไหม
อันนี้ขนม
ให้พ่อนิดหน่อย
จ่ามงกุฎหรือขนมถ้วยครับ
ขนมฟู
ขนมปูครับอันนี้ที่ผมชอบกินมากเลยผัดหมี่ซั่วครับ
ขนมถ้วยฟู เขาเรียกมีซั่ว ทานแล้วอายุยืนเนาะ
ยูโยครับ
อายุยืนหมื่นปีอะมันยาวอ่ะ
ยืนยาวครับ เออ อันนี้ ถ้าผมอยากกินนะทำเพื่อ เอฟ ซี นะ
เออเอาได้เลย
อันนี้คืออะไรครับเนี่ยอันนี้คืออะไรครับเปิดหน่อยครับ
ได้ได้เลยได้เลย
สปาเกตตี้กุ้ง spicy
สปาเกตตี้กุ้ง spicy
ไม่ใช่เบคอนพริกแห้ง
อ๋อครับครับน่ากินจุงเบย อันนี้ก็คือหมูต้มเค็ม กล้วยกล้วยหอมแล้วก็เอ่อ องุ่น อันนี้คือส้ม
แล้วจะเอาใส่อะไรเนี่ยตาจะเอาใส่อะไร
ปื้นแอปปื้นแอปเปิ้ล มะละกอมะละกอมะละกอ กล้วยกล้วยกล้วย ส้มส้มส้ม แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มเฮ้ จะชิมองุ่นได้ไหมตาครับ
ได้
ขออนุญาตครับ อืม อร่อย อร่อยครับ อืมนี่คือผัดหมี่ซั่ว ตามีจานแบ่งไหมครับ โอเคครับ ครับแป๊บหนึ่ง ก็เป็นผู้ชายครับต้องมีใจอดทน เกิดเป็นผู้ชายต้องมีใจอดทน
ถอยสู้ไม่ถอย
สู้เข้าไปอย่าได้ถอย
ไม่ใช่ อ่า
อืม อร่อย